สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จารย์ต๋องเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ในคืนวันที่ 11 อังคารที่ 11 นะครับหรือตี 2นะครับหรือเช้าวันพุธนะครับดึกเตะเสร็จก็ตี 4นะครับเมื่อคืนนี้ผมได้ดูคู่นี้ครับคู่แรกไปเริ่มกันเลยนะครับ ศึกบิ๊กแมตช์ของรอบนี้ก็ว่าได้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ผลปรากฏว่าซิตี้อัดบาเยิร์นไป3-0นะครับรูปเกมสำหรับผมก็ 20 นาทีแรกบาเยิร์นค่อนข้างทำได้ดีนะฮะแต่ว่า มันเป็นการผิดพลาดส่วนบุคคลมากกว่าก็คือโอปาเมกาโน่กองหลังนะครับพลาดนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเกมใหญ่ขนาดนี้นะครับก็พลาดกันได้ สรุปผลก็คือซิตี้นำไปก่อนนะครับจากโรดี้นะครับนาทีที่ 27 นะครับโอ้โหลูกนี้ ส่งเข้าประกวดประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาลเลยนะครับยิงสวยมากเข้าสามเหลี่ยมนะ โอ้โหซัมเมอร์ก็เสียไม่ได้นะฮะสุดยอด ต่อจากนั้น ช่วงนาทีที่ 70 นะครับเบนิโอซินวาก็มาบวกประตูที่ 2 ให้กับ ซิตี้นะครับเป็นลูกโหม่งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอลิงเบลฮาแลนด์นะครับนาทีที่ 76 นะครับ ซิตี้โดนใบเหลืองไป1ใบก็คือเบนาโนซิวาผู้ทำประตูแล้วก็ฝั่งบาเยิร์นโดนใบเหลืองไป2ใบก็คือฟองโซเดวิดและก็มาริโอปาวานนะครับ มาอัปเดตอีกคู่นะครับอีกคู่ก็เตะในเวลาเดียวกันนะครับตี 2นะครับเมื่อคืนนี้นะครับเบนฟิก้านะครับเปิดบ้านแพ้กับ อินเตอร์มิลานไป0-2ครับโอ้โหคู่นี้พลิกล็อกนะครับเพราะว่า กูรูหลายสำนักก็คิดว่า เบนฟิก้าไม่น่าจะแพ้นะครับ ขี่ลายๆนี่น่าจะเสมอนะครับแต่ปรากฏว่า เบนฟิก้ากลับแพ้ในบ้านถึง0-2นะครับโดยอินเตอร์มิลานได้ประตูขึ้นนำจาก บาเรล่านะครับนาทีที่ 51 และก็ ลูกูมายิงจุดโทษนาทีที่ 82 นะครับ ส่วนคืนนี้นะครับคืนนี้ก็มีบิ๊กแมตช์นะครับมีอยู่ 2 คู่นะครับ เริ่มกันที่ซานติโกเบร์นาบิวนะครับเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ คู่นี้ก็น่าดูอีกคู่นะครับถ้าว่างๆพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วก็มาดูบอลกันนะครับผมก็ว่าจะดูนะครับคู่นี้นะ อีกคู่ก็เป็นศึกสายเลือดนะครับระหว่างทีมจากกาโซซิเลียอิตาลีนะครับก็คือเอซีมิลานจะพบกับนาโปลีนะครับคู่นี้ก็น่าดูนะครับ โอ้โหผมคงต้องเปิด2ช่องครับเปิดไปเปิดมานะครับครับผมนี่ก็คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จารย์ตองนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พอให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับวันนี้ก็จะเบอร์พูดผิดพูดถูกหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ดูบอลนะครับดึกถึงตี 4เลยนะครับแล้วก็ตาเช้าก็ตื่นขึ้นมาทำงานต่อแล้วก็ทำคลิปเพื่อ พี่น้องจะได้อัปเดตผลบอลให้รวดเร็วกันนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ